ชุดชาร์จ power bank ตัวนี้นะครับ ไอตัวล่างนี่คือโวลต์ที่ชาร์จนะครับ ถ้ามันขึ้น เก้า โวลต์อย่างเงี้ยแสดงว่ามันชาร์จเร็วนะครับ มันจะมี สาม ระดับนะครับ มี สิบสอง โวลต์ มี เก้า โวลต์ แล้วก็มี ห้า โวลต์ ห้า โวลต์นี่คือชาร์จปกตินะครับ ส่วนใหญ่โทรศัพท์รุ่นใหม่ๆเสียบปุ๊บมันจะเป็น เก้า หรือไม่ก็ สิบสอง นะครับ ส่วนตัวบนเนี่ยคือกระแสของการชาร์จนะครับ ยิ่งตัวเลขขึ้นเยอะอย่างเช่น สอง หนึ่งจุดห้า อะไรเงี้ย มันก็จะเยอะกว่า ตัวเลขที่เป็นข้างหลังตัวเดียวนะครับ พอดีแบตผมใกล้จะหมดแล้ว เอ้ย แบตผมใกล้จะเต็มแล้วครับ มันก็เลยขึ้น เอ่อ แค่ เอ่อ เจ็ดร้อยนะครับ ก็คือ เจ็ดร้อย มิลลิแอมนะครับ หกร้อย มิลลิแอมนะครับ แบบนี้คือมิลลิแอมนะครับ จุดหกแอมก็คือ หกร้อย มิลลิแอมนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวบอกปริมาณแบตเตอรี่คงเหลือ มันที่มันขึ้น ศูนย์ ศูนย์ เพราะว่า เอ่อ อะแดปเตอร์ ไอตัวชาร์จตัวนี้มันใช้แบตเตอรี่ก้อนเล็ก พอเรามาดัดแปลงใส่ก้อนใหญ่เข้าไป มันก็เลยไม่ มันก็เลยแจ้งตำแหน่งยังไม่ตรงนะครับ ก็คือเหมือนกับว่ามันบอกว่าหมดแล้ว แต่จริงๆยังไม่หมดนะครับ ใช้ได้อีกยาว นะครับ ผมกำลังหาวิธีอัปเกรดซอฟต์แวร์ของมันอยู่นะครับ เดี๋ยวถ้าอัปเกรดได้ยังไงเดี๋ยวผมจะ มาใส่ทีหลังให้นะครับ ส่วนรูนี้คือรูชาร์จแบบ ยู เอส บี ตัวใหญ่นะครับ สามารถเสียบชาร์จ เอ่อ ได้ เอ่อ หนึ่งรู ไอ้รุ่นนี้คือหนึ่งรูนะครับ แล้วก็ตัวนี้คือ Type C นะครับ เสียบได้ เอ่อ หนึ่งรูนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นสองรูนะครับ แต่รุ่นส่วนใหญ่ที่ส่งไปให้จะเป็นรุ่นสี่รูจะมีข้างๆ รูนี้จะเป็นรู Lightning ก็คือชาร์จเป็นรูของ iPhone นะครับ ตัวนี้จะเป็น Type C นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น เอ่อ ยู เอส บี รุ่นเก่านะครับ เป็น mini ยู เอส บี นะครับ อ่า เสียบรูนี้ได้นะครับ ก็คือการชาร์จเนี่ยสามารถจะชาร์จได้ทั้งสามรูนี้เลย เอาอะแดปเตอร์โทรศัพท์ธรรมดาเนี่ยมาเสียบเข้าไป หรือไม่ก็เสียบตรงรูรูบนก็ได้นะครับ แต่ว่าแนะนำให้เสียบรูล่างนะครับ เป็น Type C จะเสียบได้เร็ว โทรศัพท์รุ่นใหม่ๆจะเป็น Type C ถ้าเรามีสาย iPhone ก็เสียบตรงช่องช่องนี้นะครับ ช่องขวาเนี่ยจะเป็นของ iPhone นะครับ ช่องกลางเป็น Type C ช่องซ้ายเป็น mini ยู เอส บี นะครับ ก็เสียบจนกว่าตัวเลขมันจะหยุด คือไม่ขึ้นก็คือเต็มก็คือไม่มีกระแสขึ้นตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นศูนย์ ศูนย์ก็คือเต็ม นะ ถ้ายังขึ้นก็คือเสียบทิ้งไว้เรื่อยๆเลย มันจะตัดมันเองอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวผมค่อยทำคลิป ตัวกล่องตัวนู้นจริงๆไปให้อีกทีหนึ่งนะครับ ลองไปใช้ดูก่อน